วิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆ ถูกต้องครับ วิ่งไปเรื่อยๆ เข้าไปใกล้รถตู้ยกคันเร่ง เท้ามารอ เข้าไปใกล้ไหมใกล้แล้วเบรกนะฮะ เยี่ยมครับ แล้วปล่อย ปล่อยรถไหล ดูอาการ ดูอาการ สวัสดีครับ ผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถบนทางด่วนครับ ซึ่งพานักเรียนไปขับรถบนทางด่วนครับ ก็จะมีเทคนิคในการขับรถนะครับเป็น step เลย ซึ่งเทคนิคนี้นะครับสามารถนำไปใช้ ในการขับรถออกต่างจังหวัดได้ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆได้ประโยชน์แน่นอนครับในการขับรถนะครับ step แต่ละแต่ละ step ในการทิ้งระยะห่าง step แต่ละ step ในการดูระยะ ระหว่างรถนะครับ เป็นเทคนิคที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะนะครับ ก็เวลาขับรถผมก็ใช้เทคนิคนี้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งผมมาสอนใช้ให้นักเรียนใช้ก็เมื่อนักเรียนเรียนรู้แล้วนะครับ สามารถทำตามได้เป็นอย่างดี แล้วก็ ทำให้ขับรถได้มั่นใจมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็น หนึ่งในคลิปที่ผมสอนมือใหม่นะครับ ขับรถขึ้นทางด่วนนะครับ ขับรถไปทำงาน สามารถขับรถได้ หรือแม้กระทั่งสามารถดัดแปลงไปทำขับรถออกต่างจังหวัดได้ด้วยนะครับ อยากดูแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ แต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับไป เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ในการคุมความเร็วบนทางด่วนนะ
ค่ะ
เราขับรถไปเรื่อยๆ ค้างความเร็วไว้ เท่าที่เราคิดว่าเราเอารถอยู่ ตอนนี้เราวิ่งที่เท่าไหร่
แปดสิบค่ะ
แปดสิบ เราคิดว่าเราเพิ่มความเร็วได้ไหม
อ่ายังไม่มั่นใจค่ะ
ยังไม่มั่นใจงั้นงั้นงั้นเราก็วิ่ง แปดสิบ ไปนะครับ เราวิ่งเลนซ้ายถูกต้องแล้ว เราขับช้าเราวิ่งเลนซ้ายถูกต้องแล้ว วิธีการดูรถ มันจะมี step แบบนี้เวลาขับรถบนทางด่วน
ค่ะ
ถ้าเราเข้าไปใกล้ยกเท้า ยกคันเร่ง ถ้ายังเข้าไปใกล้อีก ยกเท้าเราที่เบรก ถ้ายังเข้าไปใกล้อีกค่อยแตะเบรก step จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
แล้ว เวลาเบรกเวลาอะไรเงี้ย ตามองด้านหน้าอย่างเดียว
ค่ะ
ใช้ความรู้สึกในการยกเท้าเอา มือคุมพวงมาลัย ไม่ต้องก้มมามองพวงมาลัย ไม่ต้องมอง มองด้านหน้าอย่างเดียว มองถนนเป็นหลัก
ค่ะ
อ่าฮะ ขับตรงไปนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราจะเข้าเลนขวา ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหม
มีค่ะ
อ่า เราตรงไปก่อนนะ ตรงไปก่อนวิ่งตรงไปก่อน
ค่ะ
ไม่ต้องเบรกครับ วิ่งตรงไปก่อน วิ่งตรงไปก่อน เลนนี้มันไปได้ เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ เบี่ยงเข้ามาช้าๆ ค่อยๆเบี่ยง ค่อยๆเบี่ยง เท้ามาเราที่เบรก อ่าฮะ เข้ามาแล้วปิด ถูกต้องครับ แล้วขับตรงไปครับ โอเค วิ่งตามทางไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เลน เลนถนนมีสองเลน
ค่ะ
เราไม่ได้ขับเร็ว เราก็อยู่เลนซ้ายถูกต้องครับ เท้ามาเราที่เบรกนะ จับอาการหน้ารถเป็นหลักเลย จับความรู้สึกนะ อ่าฮะ วิ่งเลนนี้ไปเรื่อยๆ รถลงเนินยก ยกเท้ามาเราที่เบรกได้เลย แต่ แต่จะเพิ่งเบรก เราวิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆครับ อยู่เลนกลาง พอรถเริ่มห่างปึ๊บเติมคันเร่งครับ อ่า step จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าความเร็วเร็ว ก็คุมรถให้อยู่ในเลน ค้างความเร็วไปเรื่อยๆในความเร็วที่เราคิดว่าเราเอารถอยู่ ความเร็วปกติมือใหม่ก็จะอยู่ราวแปดสิบ เก้าสิบแถวๆนี้
ค่ะ
พอเราขับสักสองสามวันเริ่มคล่องก็ลองเริ่มเป็นเก้าสิบลองเริ่มเป็นหนึ่งร้อยดู อันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ทักษะของแต่ละคนไม่เท่ากัน เวลาขับรถจับคันด้านหน้าเป็นหลัก มีความรู้สึกว่าเข้าไปใกล้ยกคันเร่งเบาๆยังเข้าไปใกล้อีกยกเท้ามารอที่เบรก
ค่ะ
ยังเข้าไปใกล้อีกแตะเบรกนะครับ step แบบนี้เลย แล้วก็พอแตะเบรกปุ๊บแล้วแตะเบรกไม่ต้องแตะแตะแช่นะแตะแตะให้รถช้าลงและมีความเร็วเท่ากับเขา
ค่ะ ค่ะ
พอเรามีความรู้สึกว่าเราความเร็วเท่ากับเขาก็คือระยะห่างมันจะเท่าเดิม เวลาเราเบรกปุ๊บระยะห่างมันจะเท่าเดิม เราจับอาการเลย ทีนี้พอรถเริ่มห่างนิดๆเราก็เติมคันเร่งตามได้เลย
ค่ะ
อันนี้คือขับรถบนทางด่วนใช้ทักษะแบบนี้เลยนะครับเราขับตามไปเรื่อยๆขับตามไปข้างหน้าทิ้งระยะห่างประมาณนี้โอเคถือว่าสวยมากๆส่วนรถคันที่ปาดไปปาดมาปาดซ้ายปาดขวาปล่อยเขาอ่าเขารู้เขาขับเก่งเขารู้
ค่ะ
เราแค่ทิ้งระยะห่างในตำแหน่งที่เราถือว่าโอเคจำไว้เลยนะ แบบนี้โอเค ระยะห่างประมาณนี้โอเคนะครับแล้วก็จับระยะห่างจับความรู้สึกกับคันข้างหน้า เวลาขับก็ดู ถ้าเขามีไฟเบรกยกเท้ามารอก่อนอย่าเพิ่งเบรกนะปล่อยไหลเรื่อยๆปล่อยไหลเรื่อยๆถ้าเรายังไม่เข้าไปใกล้เราก็ไม่ต้องเบรกจับอาการหน้ารถค่อยๆไป ถ้าเริ่มห่างเราก็เติมคันเร่งตามแบบนี้เลยอ่าถูกต้องครับเก่งมากๆครับเยี่ยมครับอ่ะไปครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอือฮึจับอาการอ่าอย่าเพิ่งเบรกรอเยี่ยมครับ คุมรถให้อยู่ในเลนคุมรถให้อยู่ในเลนอ่าฮะค่อยๆเติมช้าๆค่อยๆเติมค่อยๆกดลงไปโอเค ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆตอนนี้รถตู้มามามาบังแทนแล้วเราก็จับอาการรถตู้เวลาดูก็ดูเวลาขึ้นเนินไกลๆนู่นมันมีไฟเบรกไหม
ค่ะ
รถตู้มีไฟเบรกแต่ว่าคันข้างๆไม่มีแสดงว่ารถตู้เขาเบรกของเขาเองเราก็ไม่ต้องเบรกเราแค่ดูอาการเดี๋ยวเราขับตรงไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
วิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆถูกต้องครับวิ่งไปเรื่อยๆเข้าไปใกล้รถตู้ยกคันเร่งเท้ามารอเข้าไปใกล้ไหมใกล้แล้วเบรกอ่าฮะเยี่ยมครับแล้วปล่อยปล่อยรถไหลดูอาการดูอาการดูระยะห่างอ่าฮะเยี่ยมครับเขาเริ่มไปแล้วก็เติมคันเร่งตามค่อยๆกดไปค่อยๆไปฝั่งซ้ายรถเขาเทียบเข้ามาระวังด้วย ตรงไปเรื่อยๆครับ บางคนอาจจะมีคำถามทำไมเราต้องเว้นระยะห่าง กับคันข้างหน้า เพราะว่าถ้าเราเว้นระยะห่าง ระยะห่างนี่คือระยะเบรกของเรา
ค่ะ
ถ้าเกิดมีอะไรฉุกเฉินเราเบรกเนี่ยรถมันมีความเร็วมันมันหยุด ความเร็วจากหนึ่งร้อยเนี่ยมันวิ่งมาถึงศูนย์เนี่ยจนรถหยุดเนี่ยมันต้องใช้พื้นที่ในการเบรก มันหยุดทันทีไม่ได้ ดังนั้นเราต้องทิ้งระยะห่างเพื่อทิ้งระยะเบรก ให้มีพื้นที่ในการเบรกกระชั้นชิด เบรกฉุกเฉินเราจะได้มีพื้นที่ในการเบรก คุมรถให้อยู่ในเลน อ่าฮะค่อยๆคืนโอเค ค่อยๆค่อยๆดึงนิดๆค่อยๆดึงนิดๆ จับประการค่อยๆดึงอ่าฮะเยี่ยมครับ ตรงไปก่อนนะ
ค่ะ
ถ้าออกซ้ายมันจะไปพระรามเก้าเราจะวิ่งไปเส้นวิภาวดี ตรงไปเลยครับวิ่งตรงไป
มากับพี่ตั้มเนี่ยไกลสุดแล้วค่ะปกติวนอยู่แค่แถวระยะแถวบ้าน
อ่ะเข้าโค้งยกคันเร่ง นะครับแล้วดึงค่อยๆดึง ยกคันเร่งนะ อ่าฮะแล้วดึงโค้ง ค่อยๆดึงอ่าฮะเยี่ยม รถมันมีความเร็วไม่ต้องดึงเยอะไม่ต้องกระชากก็ดึงนิดเดียวมันก็ไปแล้ว จับอาการถ้าเราคิดว่าเอารถอยู่ก็ค่อยเติมคันเร่ง อ่าแล้วขับตรงไป ทีนี้เราลงด้านล่างด้านหน้าด้านล่างวิภาวดีอาจจะมีรถติดบ้างคราวนี้ก็จะเป็นการฝึก ฝึกรถติด อันนี้คือธรรมชาติของกรุงเทพเลย อ่าเราตรงไปก่อน จับอาการแค่ข้างหน้า อ่าเยี่ยมมากครับเท้ามาเราที่เบรกถูกต้องครับ ด้านหน้ารถก็เบียดเข้ามาระวังรถเข้ามารอเลยครับ เบรกนิดเดียวแล้วปล่อย แล้ววิ่งวิ่งวิ่งเลนนี้ตรงไปเรื่อยๆเลยนะ
ค่ะ
อ่าฮะ อยู่ในเลนนะ เราจะเข้าเลนซ้ายดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้าย
เขาไปไป
ซ้ายครับซ้ายทำไมไป
อ๋อซ้ายค่ะขอโทษสับสน
งั้นวิ่งตรงไปครับวิ่งตรงไป
ตรงไปเลยใช่ไหม
วิ่งตรงไปครับเข้าไม่ทันแล้ว ซ้าย
บางทีสับสนซ้ายขวาเลยเนาะ
<laughs> ต้องระวังนะ ซ้ายก็คือซ้ายคือผมผมจะให้เข้าให้เข้าวิ่งข้างล่าง
อ๋อค่ะ
แต่ตอนนี้เข้ามาขึ้นทางด่วนแล้วไม่เป็นไรเราเราต้องขึ้นทางด่วนด้านบน วิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆครับ ถ้าวิ่งถ้าวิ่งทางด่วนก็ถือว่าโอเคด้านหน้าจะเป็นโค้งตัว เอส นะ
ค่ะ
วิ่งตรงมาก่อนถ้าไม่มั่นใจยกเท้ามารอที่เบรก ไม่ต้องเบรกขนาดนั้นครับอ่าปล่อยไหลครับก็ดึง อ่าฮะ โอเค ปึ๊บเราจะเข้าช่องที่เป็นไฟสีเขียวนะ
ค่ะ
อ่าฮะชะลอก่อนนะ เบรกให้รถช้าลง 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 ปึ๊บ โอเค ปึ๊บแปดสิบบาทเบรกช้าๆกันเบรกก่อนนะเบรกก่อนนะ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับเทคนิคขับรถบนทางด่วนนะครับซึ่งสเต็ปนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการขับรถออกต่างจังหวัดได้ด้วยครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะชอบแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะนะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากแนะนำเพิ่มเติมอยากสอบถามอะไรยังไงคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่สร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ยังขับรถได้ไม่คล่องใครที่ยังขับรถได้ไม่มั่นใจหรือแม้กระทั่งใครที่ขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุแม่รถครูดมาเลยครับพี่ตั้มเสียใจไม่รู้จะไป ระบายกับใครก็จอยเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้กดปุ๊บก็จะขึ้นมาหน้าปกแบบนี้ครับ เจอหน้าปกแบบนี้ก็กดจอยหรือกดปุ่มเข้ารูปเข้ามาได้เลยนะครับรอผมอนุมัติแป๊บหนึ่งนะครับก็ เข้ามาตั้งกระทู้หรือไล่กระทู้ดูกระทู้เพื่อนๆคนอื่นได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากสอบถามพี่ตั้มอยากเรียนกับพี่ตั้ม อยากได้เทคนิคดีๆในการขับรถก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ไม่ใช่ลิงก์สิเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมอยู่ด้านล่างนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกเจอช่องพี่ตั้มช่องนี้ยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝากเพื่อนๆนิดเดียวครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะเป็นปุ่มกระดิ่งที่อยู่ข้างๆปุ่ม subscribe นั่นแหละครับ เมื่อเพื่อนๆกดปุ๊บก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมีทริคเด็ดใหม่ๆเข้ามาเพื่อนก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับคลิปนี้ผมก็อัพทุกวันนะครับเพื่อสามารถติดตามได้เลยหรือจะไล่ย้อนหลังดู ก็มีเยอะเลยทั้งการถอยเข้าซองการขับรถบนทางด่วนนะครับการเลี้ยวต่างๆนะครับ การแม้กระทั่งคลิปสอนนักเรียนในการขับรถด้วยเพื่อนๆสามารถไล่ดูได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับไปนะครับเจอกันครับ